สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Priaw Riku เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชมนะครับ จะทำอะไรให้ดูนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามในตอนนี้กันเลยนะครับ ครับผมเราเริ่มจากการเอาฟิล์มลงน้ำก่อนนะครับนะครับนะครับ ครับสิ่งที่ผมจะทำในวันนี้นั่นก็คือ <laughs> ใบพัดลมเคฟล่านะครับ ครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็มาทำการพ่นน้ำยาขยายฟิล์มนะครับ หลังจากนี้เราก็จะทำการชุบใบพัดลมนะครับ <laughs> เรามาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตายังไง นี่ เรียบร้อย เราดูจากข้างหลังกันก่อนนะครับ ดูจากข้างหลังชิ้นงานก่อน <laughs> หลังชิ้นงานนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูหน้าชิ้นงาน โอ้โห สวยใช่ไหมล่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปแช่น้ำก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลงแลกเกอร์แล้วก็มารีวิวกันอีกรอบนึง ครับผมก็เสร็จลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใบพัดลมเคฟล่านะครับ อันนี้จะเป็นใบพัดลมหน้า 14 นิ้วนะครับ พอดีทำของเพื่อนแตกนะครับ เราก็เลยจะซื้อไปคืนเขานะครับ แต่ว่าทำให้เซอร์ไพรส์นิดหน่อยครับทำเป็นเคฟล่า <laughs> ประมาณนี้ครับประมาณนี้ โอเคครับผมถ้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ใบพัดลมประมาณ100นะครับ ส่วนเคฟล่าประมาณ800นะครับ <laughs> สนใจก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ สอบถามราคาเข้ามาได้นะครับ ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe น้ำแนเดอร์ ไปแล้วมื้อหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย